สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสายฝนเนาะสวัสดีแม่สู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะไปตลาดเนาะทุกคน โอ้ยเพลงไผ่นี่นะบุมวนเด้
คนไทย
เดี๋ยวสายฝนจะถ่ายอ่า
ภูเขาไอ้บึง
ภูเขาให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อภูเขาทางไปตลาดเนาะห่างแต่บ้านสายฝนไปประมาณ สามนาทีเนาะขี่รถ ไปเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ สบายดีทุกคนวันนี้สายฝนพาแม่สุกับคำล่ามาช้อปปิ้ง
คู่แนวนี้
ฮัลโหลแม่สุ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาคำล่ากับอันแม่สุมาช้อปปิ้งอยู่ตลาดบ้านนอกเนาะ
คู่จะได้เกิดวันนี้ฮะ
<laughs> คำล่ามาซื้ออย่างมาซื้อเกิบเนาะทุกคน
เด็กน้อยอันสองคนเลยใส่ได้นะ อันลูกอันขางเพื่อนกันนะนะ
ใส่ตัวเหลืองๆเนี่ยได้นี่นี่นี่ตรงนี้
อยากซื้อไปให้เขาเจ้าอีต้นเขาเจ้า
ตอนนี้เขาอยู่ที่ตลาดเมืองไซบัวทอง แขวงคำม่วนนะทุกคน ซึ่งว่าก็ไกลจากบ้านสายฝนหลายเติบเนาะ มีแต่ตลาดมองเดียวนี่แหละทุกคน แม่สุจะซื้ออะไร
รองเท้าเออถุงเท้า
<laughs> พี่แม่ต้องพูดภาษาลาวนะ เขาถึงจะรู้
ถุงเท้าจ้ะเออถุงเท้า
เออ ธงตีน
ถุงจีน
ธงตีน <laughs> ธงตีนนะไม่ใช่ถุงเท้านะ ถุงตีนจ้าเขาถึงจะรู้ ตอนนี้มาซื้อเกิบเนาะให้หลานว่าสัน
ยังอ่อน
ไปเดี๋ยวไปซื้อต่อ
อ้าว
ไปออด
ไปเบิ่งห้างเบียดไปแล้วมาหันนะ
งานเวียด
หันยัง
ตั้งไปเดี๋ยว
โอ้ตลาดไส้บัวทอง
พาแม่สุมาเลาะตลาด ว่ามันแตกต่างจาก กรุงเทพยังไง
เออ
อ๋อที่เกิบข่าวป่ะแม่ แต่เหล็กเจ้าของห้าง เออเกือบไปได้เกือบข่าวอ่ะ
จะซื้อเกิบให้หลานสาวเนาะเพราะว่าจะไปฟ้อนเพิ่นว่า
เกือบได้เกือบข่าว
เกิบแพร่ข่าวฮะนะ เบิ่งไป มาพี่มาพี่ออด
โอ้นี่คือดีนะพี่ คือเหลวตรงนี้ว่าตรงนี้ว่าคือเหลว นะมันรู้นี่
ตอนนี้คิดยากแล้วตอนนี้ แม่สุซื้ออะไร
มีใบใหม่ๆกว่านี้มีบ่เนี่ย
ซื้อมันซื้อเครื่องมาสั้น
สี่เครื่องก็
เงินลาวซื้อได้ซ้ำนั้นเราบ่เป็นหยัง
เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ล่ะ
เอาเปลี่ยนให้เอา
เปลี่ยนใหม่เพราะใบมันก็อยากเปลี่ยนใหม่
<laughs> โอ้ยแม่สุเนาะ แม่สุใช้เงินลาวบ่เป็นนะเพราะว่ามันหลายหมื่นขนาดเลย
หลายหมื่นหลายแสนเลยงง
หลายหมื่นหลายแสน งงวะ
งง
งง สมมติก็ซื้อเครื่องให้หลานเนาะหมดสี่แสน
เมื่อสี่แสน
สี่แสนยังเอาอีกแล้วยังอีมีหลานสองคนเด้
เออไป
ยังมีหลานอีกสองค้น
โอ ยสามารถนำมือไปซื้อ
อืม เออซื้อเครื่องให้ หลานไปโรงเรียนไปละ เนี่ยเอามาซื้ออันนี้เนาะ
ไม่ได้หา
ซื้อน้ำหวานจ้า
เอาซิปเท่าไหร่นะซิป
แม่สุซื้อมังหุ่งบานนี่ป้ามังหุ่งอยู่เฮือนก็มี
อยู่ห้องบ่มีอยู่บ่
มีแต่มันดิบ
เอาเอาเอาบ่หุ้งซุกบ่หุ้งซุก
<laughs>
นี่เท่าไหร่นี่ หาพัน
เออขอโทษเจ้า เราก็ได้ให้มาทอดเด้อ
ห้าพัน
อ่า นะใครมาตลาดไซบัวทองก็มาซื้อน้ำเพลินได้เนาะ
อ่า
แม่สุกำลังงงอยู่ใช้เงินลาวเนี่ย เป็นหมื่นเป็นหมื่นแมันวะ
เออเป็นมือเลยงงเลย
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
ซื้อบักฮุงพี่น้องลูก
ห้าสิบ
เออ
ใหญ่ๆมะละกอสุกเอาไปกิน
ทอนทอนหกทอนหกสิบเนาะ
ลาเข้าห้องน้ำบ่ โอเค
เออโดยขอบใจเด้อ
thank you ไปแม่สุ
ไป ไปแบ่ง
ลาไปเสร็จละ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคน ตลาดบ้านนอกของเรา โอ้ยป๋าป๋าป๋าไป เดี๋ยวค่อยคุบเอาเมื่อสะดอกนี่นะ
แม่อยู่แม่เพิ่นบ่บ่
อืม
มาจะโดนละ
มาสามมือสองหากมาเมื่อวานนี้
ตัวใหญ่เลย
โอ้ยแม่ค้าสวยมาก
สวยมาก
เออ
เมื่อไหร่กลับ
อีกประมาณสองสามมื้อพอเลยละ ใส่เงินให้เบิดก่อน
ฮ่า
<laughs>
เดี๋ยวไปหาใหม่
เออแล้วไปหาใหม่
โอ้เบิดง่ายดอกเงินไหลอยู่
ขายโลเท่าไหร่ป่านี่
ปลานิลบ่ห้าสิบห้า
บ่น่าปลาดุกนี่นะ
ปลาดุกห้าสิบ
ปลาดุกห้าสิบ แม่ก็กินปลาดุกว่ะ
บ่
ไม่กินหรอ
ปล่อยปลาตลอด
เออปล่อยปลาตลอดเนาะ
ปล่อยปลาดุกตลอดปล่อยปลาดุกอยู่ปล่อยปลา
โอเค
วันพระนะทุกวันพระ
ใครมาเที่ยวอ่ะ
แม่พากันมาลินมาพักผ่อน เดี๋ยวเราไปซื้อไปไปไปอันนั้นก่อนไปตลาดนี้ก่อน
เออพระเอก
เดี๋ยวมาซื้อผักซอยเด้อ
โอเค
หรืออะไร เยอะแยะมากมาย
คือลำไย
กิน
กินมาออนมาแกะ
มักเล่นเออกินมักแกงเนาะเพื่อ
เอามันน้อยน้อยแดงๆเลย ไปซื้อไป
บำรุงเนาะ
ได้บักฮุ้งแล้ว
แม่สุซื้อมังหง
ฮุ้งซุก เอาซื้อไอ้ไอ้ลำไยนั่นก็ได้เอากินซิมเบิ่งเลย
กินมาออน
ลำไย เอาได้ได้ได้ โลสี่สิบเนาะ
อ่ะที่ได้บ่เมารถ ไปถามดูรถไฟฟ้านะคันเท่าไหร่
เนี่ย
อันว่าคน
เออแล้วจังซื้อ เออเดี๋ยวซื้อให้ดอก
นอนเนาะ
ตอนนี้ขี่รถถีบไปก่อนเนาะนะเนาะเมื่อหน้าจังซื้อเนาะ
เนาะมันสายหัวเห็นมั้ยนอน ไปไปถามหมึกก่อนราคาเท่าไหร่เบิ่ง
ซื้อได้อะไรบ้างวันนี้ซื้อ อันนั้นเนาะวันนี้อันลาซื้อเครื่องไปแจกเด็กน้อยเนาะทุกคนถ้าติดตามเบิ่งว่าเพิ่นจะซื้ออย่างให้ไผ่ เครื่องเจ้าเด้ซื้อแล้วบ่ ไม่มีชอบเหรอไม่มีเลือดชอบเหรอ
เหลือส่งตัวเดียวพ่อค่ะพี่ เอาเอาไปของ ของคุณนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
มักบ่
แม่พุทธ
ไงโพดว่าซั่นแต่ว่ามันก็แบ๊วดีได้ออด
ลานไม่ผม
เพิ่นมักซินเดอเรลล่าพุ่น เพิ่นมักซินเดอเรลล่า
ไปไปทำมึงดูผีข้างทางอย่าง ทางว่าสามหลังของคนสาย เนาะ เขาให้เราเห็นคล้ายๆ
ไขดากรถค่ะ โอ้โห วันนี้ซื้อของเยอะแยะเลยคุณน่ะ เลือดเลยนี่
เข้าไปดูปะ เอ้ยแบบว่า เอ้ยแบบเอ้า
อันนี้แหละเออแคนตาลูปนี่แหละ เป็นเออเป็นผงก็ได้ ซื้อ โอเค เอายัง เอายังเลิกเอาสียัง เอาสีอะไร
เอาเอานี้
แม่เอาสีอะไรฮะ
ฮะ
เอากาแฟนมอีกเหรอ
เอาเป็นเจ้าเจ้าสิบสามเป็นผงใหญ่แล้วสิบแปด
เอากาแฟ
เออถุงถุงใหญ่ล่ะ
กาแฟนมมันบ่
เอาผงใหญ่เลยเนาะ
แล้วเอาตัวไหนเอา
กาแฟนม
สีชมพู
สีชมพูตัวไหนไปเลิกแล้ว
เรื่องกับบัว
สี นี้
ที่แถมกับบัวแถม
โอ้ใครจะเอาอีกเอา
ผู้บ่าวแถวนี้
เออ
เขาคือผู้บ่าวสวรรค์นะ
เอาผัวเขาแล้วไปผู้บ่าวครับ
แถม
บ่ได้แม่นว่าเป็นเขาเป็นผู้บ่าวแล้วเขาสิแถมเด้อบอกเลย เรื่องมากมาย
น่าจะแถมเนาะ
เว้ย ไปมาแรกนี่ไปทางไหน โอ้ย เอาไปทิม
เอากาแฟสองทง
เอาไปทิม
กาแฟสองทงเลยก็สามสิบแล้ว
กาแฟนมบ่ถุงนึงสิบแปด
เอากาแฟนม
เอาจะถก
เอาสอง
พอดีสามสิบหกสองหกสองหก
อันนี้สาวขายน้ำปั่นนะทุกคนสวยมาก
ตื่มให้เนี่ย มีแต่เงินสามสิบพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใจเองไปไป
โอเค พอดีเป็นเท่าไหร่
เอาแม่แม่สู้เลี้ยงเอาเอาเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสมุนมีเงินอันนั้นอยู่
เอา แลกเงิน
เอากาแฟสองถุงเด้อของน้องสามสิบปาก็จับ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวผมจ่ายเองผมมีเงินน้อยอยู่
ไม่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 เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมื้อนี้เลี้ยง
ว้าย
ของน้องนี่ก็เอาจ้องง่ายคือกันเนาะของน้องเรา
แม่สู้เลี้ยง ไปแม่สู้เลี้ยง
โอเค
แม่สู้เลี้ยง
ใครมาตลาดไซบัวทองก็มาซิมฟรีได้เลยนะแม่ค้าใจด
กาแฟนม เออี
เฮ้ยก่อน
<laughs> กินนะซื้อเครื่องแล้วก็ซื้อน้ำปั่นก่อนนะทุกคน
แม่แม่สู้เอาแคนตาลูปก็ได้เนาะ
เอาตัวเฟิร์สเบอร์ตัวผมมาดา
ไม่ไม่เอาผงเอาสด